คนใครเคยกินมะพร้าวอันนี้บ้างอะอร่อยไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เอาสีมันสวยมาก
เช็คด้วยดิ
เอ้ยเอ้ย ได้แล้วหุ้ยสีสวยมากไหนให้ดูใกล้ๆ นี่ สีสวยมาก
อยากหัวมันเป็นรสชาติเลย
ว่านี่
จำใจเรามีมีดอยู่แค่นี้ เดี๋ยวมาปอกกันดู
มีดเอ้ย
เออ พี่เบียร์ว่าตัวนี้กินได้
เกิดแบบนั้น
เออเรามาชิมกันนะคะ
คนละฟองพอกันแม่นบ่
เขาดูว่าที่วัดบ่มีน้อง
อีแพนผมคนละ
เอ
มันก็อยู่ซื้อก็ถือแล้ว
อืม อร่อย มันเปรี้ยวมันอาจจะอ่อนไปแต่ถ้าไม่อ่อนน่าจะอร่อยอยู่นะ
ไปเก็บอีก
เฮ้ยเดี๋ยวขอชิม
กินเหรอวะ กินน้ำเปล่า
มันอ่อนเกิน เฮ้ย หรือปกติมันไม่มีเนื้อวะ
กินได้แล้วแต่ลายมันน่ะ
กินกะลามันได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่ากะลากินได้
กันไปหาขอหยอดมะพร้าวเขา
ลุกเต็มได้เลยนะนี่
โอเคเลยพี่เบียร์
เลยนะ
ไม่อยู่ว่า